อันนี้ก็เป็นเปิดท้ายขายถูกของ ประเทศเนปาลนะครับอันนี้ผมเดินพลัดหลงมาโดยบังเอิญครับผมเจอ park ครับ คนเยอะมากครับแล้วก็มีสิ่งของแบบเล็กๆน้อยๆมาขายกัน นี่จะมาดูครับมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นพวกยาอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่ทราบเป็นอะไรคงเป็นเครื่องประดับของเขาอ๋อมีเครื่องเล่นไฟครับ อืมโอ้นี่มีมาจากไทยด้วย
โอ้โหลำด้วย
ลำเลยคือโดนไฟแล้วก็ลำ อันนี้เป็นไอติมของที่นี่นะครับ ไอติมเนปาลนะเนี่ยนี่สุดยอด เราเดินดูกันต่อครับมีอะไรบ้างอันนี้ขายผ้าห่มครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผ้าห่มมือสองว่ามันดำๆแล้ว นั้นคุณลุงขายอะไรไม่รู้นะ แหมรายการนะครับ ตรงนู้นมีสเตเดียมครับสุดยอด เดี๋ยวเราเดินดูกันต่อครับเดินดูกันต่อ รถแรกแจกแถมครับเนี่ย เฮ้ยสีอะไรเหลืองๆนะ
เท่าไหร่วะเนี่ยเจ เอาวะ เอามา เอามา
มันคืออะไรอะ
ฮะ เท
เทน
น
อ๋อ
โอเค ไปรัดผม
อันนี้ก็เทนนะครับ เป็นรูปี ก็โอเคครับได้จากเนปาลก็สวยดี
โอ้ยร้อน แบบหนึ่ง
โอ้ เราเดินทางกันต่อนะครับว่าตรงนี้มันมีอะไรขายบ้าง อันนี้เป็น เทปครับต้องเจอบ้านเราครับเทปต้องเจอบ้านเราเฮ้ยอันนี้กระเป๋า กระเป๋ามือสองนะครับอันนี้เป็นกระเป๋ามือสองครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋ามือสอง ดูทางนี้ต่อครับวันนี้เป็น แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับมีกระเป๋ามาพร้อมเหมาะที่จะแบบว่าแพ็กเกจกลับบ้านได้เลย แบกได้เลยฮะอันนี้ อันนี้เป็นรองเท้าครับ ให้เพื่อนได้เห็นว่า มันแวบเลยนะครับเนี่ย มีนิวบาลานซ์ที่โอชอบด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ อันนี้มีเสื้อนะครับมีเสื้อ บรรยากาศดีนะครับเย็นๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราวกกันมาตรงนี้กันต่อครับ
หมวกกันน็อกกัน น็อกวูมันแตก
กาวเหรอ อันนี้ก็ซื้อกาวครับไปแปะหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกมันแตกเหรอ เดี๋ยวมาดูนี้ดูทางเข้าออก ทรหดนะครับ กว่าจะเดินเข้ากว่าจะเดินออกกันนะ ไทยแลนด์ ก็เดี๋ยวว่าเสร็จก็กันในบ่าแล้วขอบคุณ นี่ก็เป็นสาวเนปาลนะ ซูมครับซูมซูม ไม่เห็นหน้าขอซูมนะครับ <laughs> บอกหน้าหน้าคล้ายๆแสดงว่าหน้าคล้ายกันมากจริงๆเลยเนี่ย แต่กูดูตรงไหนกูก็ยังไม่เห็นว่าคล้ายเลยว่ะโห
มันคล้ายนิดๆแต่ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้ก็มีขายกางเกงยีนนะครับ กินโมโมแล้วอิ่มเลย อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วเดินทางกันต่อ เดินทางกันต่อนะครับวันนี้ เฮ้ยอันนี้มีสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพรบ้านนะนี่แต่ไม่หมดเลยนะครับเสร็จแล้วมีอันนี้รองเท้าผม เสื้อผ้า ที่นี่เน้นหนักผมว่าเน้นหนักไปทางรองเท้าเสื้อผ้านะ มีของกินก็แปลกๆ ไปกันต่อดีกว่า นี่มีผ้าถุงด้วยนะ
ไม่ได้ยังมีถือไกล
นี่เป็นผ้าคลุมผ้าถุงนะอันนี้เป็นคุณลุงครับขายแบบอุปกรณ์ฉายเดี่ยวเดินไปไหนก็ได้นะครับ นี่ฮะ อันนี้รองเท้านะครับออกแนว Converse ครับผม นี่ถ้าไทยมาขายนี่เนียนเลยนะครับได้เลยนะครับเนี่ย คล้ายๆกัน นี่กระเป๋าครับกระเป๋า กระเป๋านะครับที่นี่ก็มีขายเยอะนะครับ เฮ้ยมีเสื้อหนาวเสื้อหนังเนี่ย โอเคแจ็ค super jacket คล้ายๆบ้านเราส่วนใหญ่สินค้าคล้ายๆกัน
เฮ้ยเดินเล่นนี้เนี่ยเจ๊ได้ดูไหล
อันนี้ก็มีเสื้อผ้านะครับอันนี้เป็นชุดสาวเนปาลแต่งตัวอย่างนี้ นี่เรามาดูกัน ดูผัวครับ อันนี้ดูออกแนวดูผัวครับ นี่ฮะ เดินอย่างเงี้ยเบียดเบียดกันไปนะครับสนุกสนาน นี่นาฬิกา นี่เราไปกันต่อนี่เป็นเสื้อผ้านะครับ เป้ครับเป้มือสองอันนี้ ยกทรงนะ
ไม่ค่อยมีอะไรนะซื้อเลยนะ
อันนี้รองเท้าครับ เต็มไปหมดเลยนะครับรองเท้า อันนี้เครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าผม ไปเดินไปเรื่อยๆอืม ไม่มีไม่มี ปลั๊กอันใหญ่มากเลย ส่วนใหญ่จะมีแต่ของจิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็น
เกงทหาร ใส่กลับเปล่า
โอ้ยเยอะแล้วมีแต่จะทิ้ง ขากลับค่อยๆพอใกล้ๆถึงไทยค่อยๆทิ้งทีละตัวสองตัว
ธรรมดาก็จะโดนอยู่แล้วธรรมดาก็จะโดน
เอ่อกลับไปถึงไทยแล้วซื้อใหม่ อันนี้เป็นยกทรงของประเทศนี้นะครับดูนะว่าคนประเทศนี้ใส่อะไรกัน ย้วยเชียวนะครับ เห็นสาวๆมาขายเสื้อใส่ขายกางเกง หลอกล่อหนุ่มๆนะ อันนี้ก็เป็นเป้นะครับ นี่นะครับก็สุดท้ายแล้วครับ ให้เพื่อนได้เห็นว่านี่คือบรรยากาศของ ของที่ตลาดเปิดท้ายนะครับขอบคุณมากเพื่อนที่ตามผมคงต้องไปกันแล้วขอบคุณมากครับผม